ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร เป็นตำบลที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและแหล่งน้ำ มีพื้นที่ 26,859 ไร่ มีสภาพพื้นที่ราบทุ่งนา มีจำนวนประชากรทั้งหมด 5,167 คน คนในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาและรับจ้าง ในการลงพื้นที่ปฏิบัติงานของคณะทำงาน U2T ตำบลน้ำอ้อม โดยการสัมภาษณ์ผู้นำชุมชน การทำเวทีคิกออฟ แลกเปลี่ยน เรียนรู้ ข้อมูลชุมชน จุดเด่น จุดเสริม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาชุมชนแบบมีส่วนร่วม ให้เล็งเห็นถึงทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น และศักยภาพของคนในพื้นที่ วัฒนธรรม วิถีชีวิต โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้าน 80% มีความสามารถด้านการทอผ้า การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การทำข้าวเกรียบ และงานหัตถกรรมท้องถิ่น เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด-19 ทำให้คนในพื้นที่ตำบลน้ำอ้อม ได้รับผลกระทบในด้านการดำรงชีวิต และการประกอบอาชีพ บวกกับการว่างงานและความต้องการของคนในชุมชน ต้องการต่อยอดสินค้าโอท็อป ช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้น ทางคณะ U2T ร่วมกับคนในพื้นที่ ร่วมกันระดมความคิดเห็น ภูมิปัญญา และทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาพัฒนาต่อยอดสินค้า เพื่อสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับคนในตำบลน้ำอ้อม จากการสำรวจประชากร 5,167 คน มีเป้าหมาย 16 ตัวชี้วัด 5 มิติ 1 มิติด้านสุขภาพ พบว่าคนอายุ 6 ปีขึ้นไป ไม่ได้ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน วันละ 30 นาที จำนวน 85 คน 2 มิติด้านความเป็นอยู่ ครัวเรือนไม่มีการจัดการบ้านเรือนเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดและถูกสุขลักษณะ จำนวน 5 คน 3 มิติด้านการศึกษา พบว่าคนอายุ 15-59 ปี ไม่สามารถอ่านเขียนภาษาไทยและคิดเลขอย่างง่ายได้ จำนวน 5 คน และ 4 มิติด้านรายได้ พบว่าคนอายุ 15-59 ปี ไม่มีอาชีพและรายได้ จำนวน 2 คน และคนอายุ 60 ปีขึ้นไป ไม่มีอาชีพและรายได้ จำนวน 2 คน ก่อนเริ่มโครงการ ตำบลน้ำอ้อมเป็นไปตามเป้าหมาย 11 เป้าหมาย อยู่ในเกณฑ์ตำบลที่มุ่งสู่ความพอเพียง การประเมินรอบเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม บรรลุเป้าหมาย 16 เป้าหมาย อยู่ในเกณฑ์ตำบลมุ่งสู่ความยั่งยืน การประเมินรอบเดือนกันยายนถึงตุลาคม บรรลุเป้าหมาย 16 เป้าหมาย อยู่ในเกณฑ์ตำบลมุ่งสู่ความยั่งยืน กิจกรรมที่พัฒนาตำบล 1. กิจกรรมเตรียมความพร้อมการเลี้ยงไหมอินทรีย์วิถีใหม่ 2. กิจกรรมกระบวนการปลูกหม่อนอินทรีย์ 3. กิจกรรมการพัฒนาและออกแบบลายเอกลักษณ์ประจำตำบล 4. กิจกรรมการแปรรูปอาหารปลอดภัยชุมชน 5. กิจกรรมการส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชน 6. กิจกรรมการท่องเที่ยวแบบบูรณาการลุ่มแม่น้ำชี 7. กิจกรรมเข้าร่วมการแข่งขันแฮกกาธอนระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง รอบคัดเลือก 40 ทีม ภายใต้ยกระดับเศรษฐกิจแบบบูรณาการ และ 8. กิจกรรมตำบลน้ำอ้อมสู้ภัยโควิด-19 กลไกการทำงานภายในวิทยาลัยชุมชนและตำบล กิจกรรมเดินรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อม กิจกรรมปลูกป่าชุมชนกับองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการ การจ้างงานประชาชน บัณฑิตจบใหม่และนักศึกษา ให้มีงานทำและฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน ผู้จ้างงานจำนวน 20 คน ผ่านการพัฒนา 4 ทักษะ ครบ 100% Community Big Data เป็นการบันทึกข้อมูลในแอปพลิเคชัน U2T มีทั้งหมด 10 หัวข้อ การยกระดับเศรษฐกิจและสังคมแบบบูรณาการ ผลลัพธ์ที่ได้คือมีผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อป จำหน่ายเป็นของที่ระลึก ได้แก่ ผ้าไหม กระเป๋า และมาลัยกร อาหารและขนม เช่น ข้าวเกรียบ ข้าวอินทรีย์ ภายใต้แบรนด์ขวัญน้ำอ้อม อีกทั้งยังมีวัดที่สวยงาม วัดศรีสว่าง ที่มีพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในตำบลน้ำอ้อม ผลลัพธ์เชิงเศรษฐกิจ ชุมชนมีผลิตภัณฑ์ใหม่ มาลัยกรจากผ้าไหม ส่งเสริมการพัฒนาอาชีพ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ มีช่องทางการจำหน่ายทางออนไลน์และสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ผลลัพธ์เชิงสังคม เกิดความรู้ใหม่ สร้างความอบอุ่น ความสามัคคีคนในชุมชน ทำให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจัยสู่ความสำเร็จในการดำเนินโครงการ U2T ให้บรรลุเป้าหมาย การเข้าใจ เข้าถึงข้อมูลพื้นฐานทางสังคมและชุมชน ความต้องการที่แท้จริงของชุมชนภายใต้เงื่อนไขข้อจำกัดของพื้นที่ การแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ สังคมที่แท้จริง เป็นไปได้โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนและชุมชนเป็นหลัก การสนองความต้องการของชุมชน ภาคส่วนราชการ พร้อมทั้งหน่วยงานต่างๆ มาจากความต้องการที่แท้จริงของชุมชน พร้อมทั้งมีความร่วมมือการมีส่วนร่วม จึงจะทำให้ชุมชนเข้มแข็ง เกิดความยั่งยืน การดำเนินงาน U2T ในระยะที่ 2 ภายใต้ BCG Supply Chain ที่เชื่อมโยงกับศักยภาพของตำบลและผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา โดยการพัฒนาต่อยอดภายใต้พัฒนาการส่งเสริมแหล่งเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ การยกระดับด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าโอท็อป เพื่อให้ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน การใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารจัดการขยะที่มีคุณภาพ และการส่งเสริมพืชสมุนไพรในชุมชน เพื่อให้โครงการ U2T สามารถยกระดับพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างยั่งยืน